สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องลูกหลานชาวไร่ข้าวโพดทุกๆท่านนะคะป้าจอยเกษตร 5G มาเช่นเคยนะคะทุกคนแปลงนี้เป็นแปซิฟิก 339 นะคะ วันนี้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะทุกคนพื้นที่อยู่ที่ 3 ไร่กว่าๆนะคะ นี่ค่ะทุกคนแปซิฟิก 339 ของเรานะคะ อายุเก็บเกี่ยวตัวนี้เราเก็บเกี่ยวอยู่ที่ 105 วันค่ะทุกคน นี่มาดูผลงานของเรานะคะแปซิฟิก 789 กับแปซิฟิก 339 นี้จะประมาณเดียวกันค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเป็นบริษัทของเมล็ดพันธุ์เป็นบริษัทเดียวกันเนาะ แต่จริงๆแล้วแปซิฟิก 789 นี้รู้สึกว่าจะฝักใหญ่แล้วก็ยาวกว่านี้นะคะ หรือว่าเป็นที่เราดูแล ตัวนี้จะเป็นคืบเดียว คืบของป้าจอยคืบเดียวนะคะทุกคนรู้สึกว่าฝักของเขาจะสั้นอยู่นะ แต่ป้าจอยเคยไปลองวัดเปรียบเทียบดูของแปซิฟิก 789 อีกแปลงหนึ่งรู้สึกว่าฝักของเขาจะใหญ่แล้วก็ยาวกว่านี้นะคะ อันนี้สงสัยอยู่ที่การบำรุงของเขาเนาะทุกคน วันนี้ป้าจอยเกษตร 5G ได้นำเสนอแต่ละสายพันธุ์แต่ละพื้นที่มาให้พี่น้องของเราได้รับรู้กัน ถึงแต่ละสายพันธุ์ว่าเป็นยังไงนะทุกคน แปลงนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ นี่ค่ะทุกคน 3 ไร่นะคะ เกี่ยวเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าผลงานแปลงนี้จะได้กี่ตันนะคะ เป็นพื้นที่อยู่ที่ 3 ไร่ 2 งานนะคะ นี่ค่ะทุกคน แกะให้ดูแล้วนะคะ ระหว่างแถวของเขาเขาจะปลูกอยู่ที่ 80 เซนติเมตรนะคะ ความกว้างเนาะ ทีนี้ระหว่างความถี่ของเขาก็จะอยู่ประมาณ 25 เซนติเมตรนะคะ แต่ ก็ไม่เสมอไปนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะใส่อยู่ ในเครื่องปลูกเนาะ ใส่เครื่องปลูกติดกับท้ายรถของรถไถของเราเนาะ แล้วเขาก็ปลูกไปเรื่อยๆ บางครั้งอาจจะถี่บ้าง บางครั้งอาจจะห่างบ้าง คือตรงนี้จะไม่เป๊ะนะคะ การปลูกข้าวโพดของเรา เราปลูกแบบง่ายๆ ใช้เครื่องปลูกติดกับรถไถหยอดไปเลยค่ะทุกคน 10 ไร่นี้จะหยอดอยู่สักประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้มั้ง ปกติเนาะ แต่ตัวนี้มันเป็นพื้นที่แค่ 3 ไร่เองนะคะ นี่ทุกคนเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปขายกันค่ะทุกคนว่าวันนี้เราจะได้กี่ตัน พี่น้องของเรารอดูผลงานนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมานำเสนอให้พี่น้องของเราได้ดูกันว่าแปลงนี้พื้นที่ 3 ไร่ 2 งานจะได้กี่ตัน ดูแปลงข้างๆนี้เราไถเสร็จสรรพเรียบร้อย แปลงที่เห็นอยู่นี้พื้นที่ 10 ไร่ด้วยกัน ได้เกี่ยวเสร็จสรรพเรียบร้อย ได้อยู่ 10 ไร่นี้ได้อยู่ 22 ตันด้วยกัน มันก็ตกลงประมาณไร่ละ 2 ตันกว่าๆเนาะ แต่ทีนี้เขาแบ่งพื้นที่ปลูกอีกรอบหนึ่งก็คือพื้นที่ตัวนี้ 3 ไร่ 2 งานด้วยกันนะคะ พื้นที่ที่มองเห็นเมื่อสักพักนี้ กะว่าจะปลูกต่อค่ะทุกคน โดยที่เราพักดินไว้แล้วประมาณ 1 สัปดาห์แล้วนะคะ นี่ทุกคนแปซิฟิก 339 ของเรานะคะ จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เมล็ดของเขาก็จะสุดจอมแบบนี้เหมือนกันสุดฝักเลยนะคะ พี่น้องของเราบางท่านเม้นถามมาว่า เราสามารถนำเมล็ดฝักแบบนี้ไปปลูกใหม่ได้ไหมป้าจอยตอบเลยนะคะ ว่าทุกคนไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรานำเมล็ดพันธุ์ แบบนี้ไปปลูกแล้วมันจะทำให้เมล็ดของเราไม่สมบูรณ์นะคะ แต่ต้นของเขาสมบูรณ์นะ แต่เขาจะ ฝักของเขาก็มีค่ะทุกคนแต่เวลาเราแกะเมล็ดออกดูจะไม่มีเมล็ดนะคะ มันจะทำให้เราขาดทุนซะเปล่านะคะ ทุกคนอย่าหาทำนะคะ เราก็ไม่ต้องมักง่ายนะคะ เพราะว่าการลงทุนของเรามันเยอะ เริ่มต้นที่จากการไถ การปลูก กำจัดหญ้ากำจัดหนอนต้องลงทุนทั้งนั้นเลย พอดีถ้าเกิดเราเอาเมล็ดแบบนี้ไปปลูกต่อ มันจะทำให้เราเสียเวลา เสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินทุนนะคะ ทุกคนเราจะไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นในการปลูกแต่ละครั้งเราต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ทุกๆครั้งนะคะ นี่ค่ะทุกคนแปซิฟิก 339 นะคะ หักมาให้พี่น้องของเราได้ดูเมล็ดข้างในของเขาค่ะทุกคน ในแต่ละสายพันธุ์ ป้าจอยเกษตร 5G ได้เสนอนำให้พี่น้องของเราได้รู้ว่าแต่ละสายพันธุ์กันนะคะ ที่ประทับใจมากที่สุดสำหรับป้าจอยนะ ก็จะเป็นแปซิฟิก 789 กับ GT 200 นะคะเฉลยให้พี่น้องของเรารู้เลยว่า2สายพันธุ์นี้ป้าจอยชอบมาก แต่แปซิฟิก 339 นี้รู้สึกว่าฝักเขาจะสั้นกว่านะ สั้นกว่า 789 และก็สั้นกว่า GT ด้วยค่ะทุกคนป้าจอยประทับใจสองสายพันธุ์นี้ก็คือ GT 200 และ Pacific 789 แต่นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดินของเราด้วยนะคะ พื้นดินของพี่น้องของเราอาจจะใส่สายพันธุ์อื่น อาจจะเป็นประสบผลสำเร็จกว่าป้าจอยก็ได้นะคะ เราต้องดูด้วยว่าสายพันธุ์นี้จะเหมาะกับสายพื้นดินอันไหนนะคะ พื้นดินของป้าจอยนี้จะเป็นพื้นดินเป็นดินเหนียวดินดำปนดินหินนะคะ ทุกคน ส่วนมากอยู่ในตำบลนี้เขาจะได้ไร่ละ2 ตันกัน นะคะ แต่ก็เป็นบางคนที่เขา ปลูกไม่ค่อยได้ก็มีนะคะ ทุกคนคือเขาบำรุงไม่ได้เนาะก็จะได้อยู่ไร่ละตันหนึ่งไร่ละตัน5แบบนี้ก็มีนะคะ สูงสุดคือไร่ละ2 ตัน ถ้าเกิดว่าได้ไร่ละ2 ตันนี้เขาจะดูแลเป็นพิเศษตั้งแต่เกิดเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสารกำจัดหนอนสารกำจัดหญ้าการดูแลใส่ปุ๋ยโน่นนี่นั่น มีครบหมดเลยนะคะ ทุกคนป้าจอยเกษตร 5G ได้ลงคลิป เกี่ยวกับวิธีต่างๆให้ดูแล้วนะคะ พี่น้องของเราสามารถย้อนไปดูได้นะคะคำว่าย้อนไปดูดูยังไงบางคนก็ไม่เข้าใจกดไปที่โปรไฟล์ดอกบัวสีชมพู แล้วก็จะมีคำว่าวิดีโอ เราก็กดไปตรงที่คำว่าวิดีโอนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นค่ะทุกคน แล้วจะเจอหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็แล้วแต่จะเจอหมดเลย บางครั้งอาจจะเจอคลิปเกี่ยวกับพวกนักการเมืองก็เลื่อนต่อไปนะคะทุกคน เลื่อนจนกว่าจะเจอนะคะ เพราะว่าป้าจอยได้ลงคลิปเกี่ยวกับนักการเมืองด้วยนะคะ อันนี้นำเสนอให้พี่น้องของเราได้รับรู้กันนะคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G เดินทางมาถึงช่วงระยะสุดท้ายแล้ว หวังว่าพี่น้องของเราคงได้รับประโยชน์และความสุขในการทำเกษตรนะคะ ขอให้พี่น้องของเราปังๆร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ